สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูพบกับการดูดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2565 ชาวลัคนาราศีธนูเป็นราศีธาตุไฟปลายธาตุมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือคนโก่งคันธนูมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวประจำราศีชาวราศีได้มาจากช่วงวันที่เกิดก็คือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคม ส่วนลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีธนูนะ ในเดือนกรกฎาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีธนูและก็ราศีธนูบ้างมาดูกันเลยนะคะดาวประจำตัวก็ยังอยู่เป็นเกษตรตรงภพพันธุนั่นแหละแล้วก็เกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกับครอบครัวซะส่วนใหญ่ในช่วงนี้เนาะหรือว่าการเสาะแสวงหาที่อยู่อาศัยที่มันดีขึ้นการปรับปรุงบ้านช่องอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆที่จะมาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันในเดือนนี้ก็เกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร <laughs> ที่ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ มีได้คู่ธาตุลมนะดาวแห่งภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงบุตรหลานบริวารการลงทุนหรือว่าโปรเจกต์ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่จะมาเกี่ยวข้องกับตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนนี้ นอกจาก เกี่ยวข้องกับบ้านช่องหรือคนในครอบครัวเดิมอย่างคุณพ่อคุณแม่เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารหรือลูกน้อง นะความสัมพันธ์จะวนเวียนไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดีจะเกี่ยวข้องแต่ น่าจะเกี่ยวกันกับว่าลูกหลานบริวารเดือนนี้จะดูดื้อๆหน่อยนะก็ลองหากลยุทธ์กลวิธีในการพูดคุยกันแล้วกันเพราะว่า ในภพปุตตะได้คู่ธาตุลมเนาะ ต้องเวลาวิธีแก้นะวิธีแก้ว่าจะพูดกับลูกหลานบริวารที่จะต้องให้เข้าใจกันได้ง่ายนะอย่าใช้อารมณ์พูดกันแบบเพื่อนนะชาวลัคนาราศีธนูให้พึงทำแบบนี้นะคะจะลดทอนในเรื่องของการประทะได้ลงเพราะไม่งั้นนะเดือนนี้ลูกหลานหรือว่าบริวารลูกน้องเราเนี่ยจะค่อนข้าง ทำตัวใหญ่โตนิดนึงเพราะเขาได้คู่ธาตุไงนะก็ ลองคิดถึงในเรื่องของ การบริหารจัดการนะการบริหารจัดการความสัมพันธ์หรือว่านึกถึงว่าวิธีไหนที่เป็นจุดอ่อนที่เราจะสามารถเอาชนะเขาได้โดยที่ไม่ต้องประทะกันเนาะ นะคะและทีนี้ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยในเดือนนี้นะคะดาวแห่ง ภพโรคภัยไข้เจ็บอย่างดาวพระศุกร์เนี่ยเดือนนี้ก็อยู่เป็นเกษตรสักเกือบครึ่งเดือนเลยเนาะเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่ต้องระวังอีกเรื่องก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะมาดูเรื่องของ เรา แยกย่อยเอาเป็นแต่ละกลุ่มแต่ละเรื่องกันอีกที มาดูเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินนะการเงินจริงๆดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีธนูก็อยู่เป็นเกษตรสักพักนะอย่างดาวพระเสาร์เนี่ยนะแต่ว่าดาวพระเสาร์จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือ มันถอยหลังมาตั้งแต่เดือนมิถุนาละนะแล้วเดือนนี้ก็ ยังคงถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของเงินเงินทองทองต้องระมัดระวังนะคือบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีเงินการเงินที่เคยมีปัญหา ในอดีตนะการเงินในอดีตอย่างมันเคยมีปัญหาก่อนเนี่ยอาจจะเจอแบบถ้าเกิดเราเป็นหนี้มีหนี้สินเนี่ยอาจจะเจอ เกิดการทวงถามเกิดขึ้นในเดือนนี้ นะคะก็ ถ้าเกิดเราไม่มีหนี้เก่า หรือว่าพฤติกรรมเก่าๆที่เคยไปสร้างหนี้สร้างสินอะไรไว้อย่างเงี้ยก็เบาใจได้นะแต่เพียงแต่ว่า ด้วยพอมันเดินผิดปกติแบบเนี้ย การบริหารจัดการเรื่องการเงินก็ยังคงต้องระมัดระวัง นะการจะลงทุนอะไรต่างๆคิดจะทำอะไรเรื่องของการเงิน จะใช้จ่ายหรือให้คนอื่นหยิบยืม ให้คิดเยอะๆนะชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้นะ คิดให้มากๆแต่ว่าเกณฑ์ในเรื่องของความโชคดีต่างๆที่จะเกิดขึ้นยังคงมีอยู่ไหม ความมั่นคงเรื่องการเงินจะสามารถมีต่อได้อีกไหมก็ยังคงมีอยู่เพราะยังไงถึงแม้จะผิดโคจรผิดปกติยังไง แต่ยังคงอยู่บ้านของตัวเอง อยู่เป็นเกษตราธิบดีความมั่นคงก็ยังคงมี ทีเนี้ยต้องใช้ในเรื่องของทักษะหรือว่าการบริหารจัดการด้วย อย่างดาวพระพฤหัสบดีที่เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูละมานำมาบริหารจัดการเรื่องการเงินให้ดีเนาะมันมีสิ่งที่ต้องระวังล่ะ ถ้าเราบริหารผิดพลาดนะ การคิดจะลงทุนอะไรก็คิดให้เยอะๆหน่อยจะนำเงินไปลงทุนต่อเงินต่อเงินอะไรพวกนี้นะก็คิดให้มากๆคิดให้รอบคอบ หรือว่า ใครมาชวนทำอะไรก็แล้วแต่ หาข้อมูลเยอะๆคิดให้เยอะๆนะคะคือมันมีเกณฑ์ที่ต้องระวังด้วยมีเกณฑ์ที่จะได้รับด้วยไม่ใช่แบบพูดซะน่ากลัวจนไม่คิดว่าจะได้รับแบบอะไรใหม่ๆไหมมีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรใหม่ๆอยู่นะคะโดยเฉพาะคนที่ค้าขายในเดือนนี้ดาวแห่งภพปัตตนิ ก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีเนาะดาวภพปัตตนิก็คือดาวพระพุธเนาะพระพุธเป็นเจ้าเรือนภพปัตตนิแล้วก็ภพ การงานแปลว่าพฤติกรรมต่างๆก่อให้เกิด เป็น เหมือนมีรายได้ทางอ้อมนะมันมีคนสนับสนุนหรือว่าได้นำเงินไปลงทุนแล้วก่อให้เกิดเป็นผลกำไรเกิดขึ้นอะไรประมาณนั้นนะดาวพระพุธอยู่เป็นเกษตร วันถึงวันที่11เนาะ1 ถึง 11เนี่ยคือ ถ้าคนที่แบบค้าขายก็เหมือนได้ลูกค้าใหม่ได้เพิ่มลูกค้าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามนอกจากเป็น ภพแห่งคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามก็ยังหมายถึงคู่หุ้นส่วนสัญญาได้ทำสัญญาอะไรใหม่ๆเนี่ยถ้าคนที่แบบเป็นเซลล์อย่างเงี้ยก็ได้ค้าได้ขายได้สร้างสัญญากับลูกค้านะมีรายได้เพิ่มขึ้นมาเงี้ยนะคะ ช่วงวันที่1 ถึง 11เนี่ยจังหวะในเรื่องของการสร้างรายได้ก็เพิ่มมากขึ้นเพียงแต่ว่าให้ติงในเรื่องของการจะนำเงินเนี่ยไปลงทุนอะไรใหม่ๆเท่านั้นเองให้คิดให้รอบคอบคิดให้เยอะๆเนาะ หรือว่าจะให้ใครหยิบยืมเงินเดือนนี้ระวังให้มากๆนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะการทำงานเดือนนี้ก็ช่วงวันที่1ถึง11เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานเป็นเกษตรอยู่ฝั่งตรงข้ามจะวุ่นๆในเรื่องของการพูดคุยประสานงานมากเยอะมากแล้วก็การทำเอกสารต่างๆมันจะวุ่นๆอยู่กับตัวเรานะแต่ว่าปัญหาต่างๆเนี่ยช่วงที่1ถึง11นี่ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่หลังวันที่12เป็นต้นไปเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของการทำงานต่างๆของตัวเองจะเกิดข้อผิดพลาดได้ง่ายมากนะโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารมาตรวจทานให้ดีทำให้รอบคอบนะคะ ทีนี้เป็นข้อคิดนิดนึงเนาะคือ ถ้าช่วงเนี้ยหลังวันที่12เป็นต้นไปเนี่ยบางทีมันจะทำให้เราแบบดาวพระพุธเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะบางทีมันทำให้เรามึนๆอื่นๆนิดนึงเนี้ยเหมือนมันอาจจะเกิดภาวะจากการงานที่มันมาทับเราก่อนหน้านี้ก็ได้นะบางทีมันก็ทำให้เราแบบงานหนักเกินไปมันเกิดความล้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราจะต้องตัดสินใจหรือว่าจะทำอะไรมากๆลองไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูบ้างก็ได้นะคะถ้าเกิดมันจะต้องกลัวว่ามันทำออกมาแล้วมันจะมีปัญหาหรือว่างานมันมาโหลดที่เราเยอะเกินไปก็ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาช่วยเหลือหรือว่าหาคนมาช่วยเรา อันเนี้ยจะลดทอนในเรื่องของความผิดพลาดเรื่องของการงานหลังวันที่12ที่มันจะเกิดขึ้นง่ายมากๆเนี่ยมันจะลดลงเนาะอย่าให้เกิดความผิดพลาดแล้วกลายว่าผู้ใหญ่ต้องมาตำหนิเราทีหลังเพราะยังไงแล้วเนี่ย ในช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวของตัวเองแล้วก็เป็นดาวแห่งภพพันธุเนี่ยไปอยู่เป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุเป็นภพที่4เขาเรียกว่าได้ปฐมเกณฑ์มีเสน่ห์กับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วเนาะพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเปรียบเสมือนกับคนในครอบครัวของตัวเองก็ลองเข้าหาหรือว่าลองไปขอคำปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูถ้าเกิดมีปัญหาในเรื่องการทำงานในช่วงจังหวะแบบนี้นะคะบางทีงานแน่นเกินไปอะไรเงี้ยก็ปรึกษาได้เนาะ และทีนี้เรื่องของคู่ครองคนรักตะกี้ก็เกริ่นไปบ้างแล้วในเรื่องของดาวคู่ครองคนรักเป็นดาวดวงเดียวกันกับดาวการงานคือมันมี2ความหมายก็คือช่วงนี้ช่วงวันที่1ถึง12เนี่ย คู่ครองคนรัก มีเวลาให้กันมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาเนาะมีในเรื่องของพากันไป เดินทางท่องเที่ยวหรือว่าไหว้พระทำบุญร่วมกันอะไรเงี้ยหรือว่ามีกิจกรรมอะไรร่วมกันกับคู่ครองคนรักอะไรเงี้ยนะช่วงวันที่1ถึง11คุยกันค่อนข้างรู้เรื่องอะไรเงี้ย แต่พอหลังวันที่12เป็นต้นไปก็ต้องให้ระมัดระวังเรื่องความสัมพันธ์นะ จะพูดจะคุยแล้วจะเข้าใจผิดกันง่ายมากนะ แล้วก็ระวัง จะมีเด็กๆเข้ามาชอบพอคนใหม่ๆเข้ามาชอบพอ คือตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีกิ๊กก็ได้นะชาวลัคนาราศีธนูต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะแต่ทีเนี้ยช่วงวันที่1ถึง11ที่บอกว่าตัวจะติดกับคู่ครองคนรักจะได้พูดคุยกันมากขึ้นมีเวลากันมากขึ้นกับคู่ครองเนี่ยช่วงจังหวะนั้นน่ะ บางคู่อาจจะไม่ได้ตัวติดกันหรือไม่ค่อยได้คุยกันเลยก็ได้เพราะว่าดาวการงานกับดาวคู่ครองเป็นดาวองค์เดียวกัน บางทีบางคู่เนี่ย อาจจะต่างคนต่างทำงาน มีคู่เป็นงานก็ได้นะแทบจะไม่มีเวลาให้กับคนรักของตัวเองเลยก็เป็นไปได้ มี2ความหมายนะถ้าตัวไม่ติดกับคู่ครองก็ ตัวเองติดกับงานนะอันนั้นจะเป็นภาวะ1วันที่1ถึง11นะหลังที่12ยังไงก็ความสัมพันธ์กับคู่ครองคนรัก จะ ค่อนข้างมีปัญหา นะคะแล้วก็ระวังความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามที่จะเข้ามาในเดือนนี้ด้วยอาจจะมีการรักแทรก รักซ้อนเกิดขึ้นมาสร้างปัญหา เป็นมือที่3ให้ชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะคะอันนี้ระมัดระวังไว้ก่อนนะ สำหรับคนโสดช่วงนี้มันก็ มีคนเข้ามานะมีคนถูกใจมีคนเข้ามามีคนดีๆเข้ามาหลายคนไม่รู้จะเลือกใครชาวลัคนาราศีธนูก็ลอง เลือกแล้วก็ดูให้ดีกันละกันนะคะ แต่ทีเนี้ย บางที ถ้า คุณชาวลัคนาราศีธนูคุยหลายคนต้องระวังจะถูกจับได้นะเดือนนี้นะ ตรงนี้ต้อง บริหารจัดการให้ดีระวังรถไฟมันจะชนกันเนาะก็โอเค ส่วนสุขภาพเดือนนี้เป็นยังไงบ้างสุขภาพก็ ต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะดาวแห่งภพอริเขาอยู่เป็นเกษตรด้วยดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งภพอริเนาะก็และก็มีดาวมฤตยูย้ายด้วยในเดือนนี้นะคะย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริหมายถึงว่ามันจะมีเกิดโรคแปลกๆเกิดขึ้น กับชาวลัคนาราศีธนู ยังไงแล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ เราดูแลสุขภาพให้เราของเราให้ดีที่สุดก่อนกันแล้วกันนะคะระมัดระวัง เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆให้ไปพบแพทย์นะในเดือนนี้ยังไงก็ระวังสุขภาพของตัวเองนะคะชาวลัคนาราศีธนูเนาะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ก็คงไม่มีอะไรนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เดี๋ยวเรามาพบเจอกันอีกทีเดือนหน้าเดือนสิงหาคมเนาะขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ